มาเด้อจ้า ตำบักแตงแซ่บๆนำกัน มะเขือเทศใส่จ้า โอ้ย มีบักพริกเม็ดลงเม็ดหนึ่ง เอาใส่เข้าไปโลด <laughs> มันบังอยู่ มันบังอยู่ ใส่เข้าไปเม็ดทั้งหน่วยล่ะ บักนาว บักนาวอันนี้ มันบ่ขมแม่จ้ะ ก็จะใส่มันทั้งเปลือกนั่นล่ะ ใส่มันไปทั้งเปลือกไปเลย ตามด้วย เครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ ปลาร้า ปลาแดกจ้ะ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน โอ้ย หมดซะ <laughs> ใส่ให้หมดโลด เหลืออีกหน่อยหนึ่งพอกระเทิน ยั่วสละที่นี่ มาเด้อจ้า กินตำแตงนำกัน อู้เป็นตาแซ่บ เสียงมันไหม เอาซิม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  ใส่ได้ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันจ้า พร้อมกินแล้ว